สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่มานะครับ เป็นอีเวนต์ตัวละครใหม่ไวท์ลูน่านะครับ เอาตัวละครมาย้อมสีอีกแล้วนะ แล้วก็มีอีเวนต์จี้เลหลังนะครับนะ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ แต่ว่ามีแปลนยานนะครับมาเลหลังนะ แล้วก็ที่อื่นๆเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นการเลหลังที่แบบดูดีอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูตัวละครใหม่กันก่อนนะครับ ไวท์ลูน่าก็แค่เปลี่ยนสีนะครับ แต่สีนี้สวยนะครับ สวยมาก skill แรกนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ย โอกาส 45% นะครับ เพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ทั้งหมดคูณ 2 นะครับ และเลือกไป 1 พื้นที่ของฉัน และย้ายทันทีนะครับนะ เขาจะเขียนทำไมให้ยาวเนี่ย ก็วาร์ปไปพื้นที่ตัวเองนะครับนะ แล้วก็เมื่อเราตกหรือว่าสร้างแลนด์มาร์กนะครับของฉันโดยตรงนะ โอกาส 90% ดึงฝ่ายตรงข้าม 4 ช่องหน้าหลังนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่พื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าผ่านทางทั้งหมดตามจำนวนพื้นที่ที่ฉันมีนะครับ สูงสุด 200% และโอกาส 40% เพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นนะครับสำหรับ skill แรกเนี่ย มันจะคล้ายๆกับบอลสีทองอะนะครับ เป็นเวอร์ชั่น 45% แล้วก็มีดูด4ช่องหน้าหลังแถมมานะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ จะเป็นน้องหมี landlord นะครับ น้องหมีเจ้าของอาคารนะ เป็น skill เดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่านะครับ นี่นะครับจี้ที่พูดถึงนะ แต่ว่าจี้นี้โอกาสจะเป็น 65% ครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยแค่ 40 นะครับ ก็คงไม่ต้องถามนะว่าน่าทำหรือเปล่านะครับสำหรับไวท์ลูน่านะ ผมบอกเลยครับให้ฟรีผมยังไม่เล่นเลยนะครับ แต่ว่าผมชอบนะแบบนี้ ในที่สุดเราจะได้พักนะครับ เราเจ็บมากี่เว้นแล้วครับนะ2อีเวนต์ผมโดนไป 34,000 นะครับ เจ็บปวดรวดร้าวนะ เรามาส่องกันครับว่าใช้อะไรบ้างนะ A 2 ใบ แล้วก็ A อันนี้ 1 ใบนะครับ เอาไปแลกการ์ด S นะ ใช้การ์ด S ทั้งหมด 3 ใบนะครับ ในการแลกตัวใหม่นะครับ ส่วนการ์ด A ใบนี้เนี่ย ลูกธนู แลกกล่องสมบัติระดับสูงได้นะ ส่วน A อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยสะสม2ใบ แลกตัวละครสุดฮิตได้นะครับ ก็ มันฮิตตรงไหนเนี่ยนะครับ เรามาดูอีเวนต์นี้ดีกว่าครับที่น่าสนใจกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งทำนะครับอีเวนต์นี้จะมาวันที่2นะ อย่าเพิ่งรีบทำนะไม่งั้นเสียเพชรฟรีนะครับ ก็จะมี4จี้กลับมาเลหลังนะครับ อีเวนต์จี้เลหลังรอบนี้เนี่ย ทางเกมเนี่ยใจดีมากนะครับไม่มีของเกลือเลยนะครับ แล้ว4จี้เนี่ยมันใช้ได้หมดนะครับนะ คือเป็นอีเวนท์ที่น่าลงทุนนะครับ ลงทุน 5,000 ได้4จี้คือแบบโคตรคุ้มนะครับนะ แต่ว่ามันใช้ A บวกทั้งหมด3ชิ้นก็ อาจจะได้ยากนะครับนะ ไอเทมเนี่ยจะได้จากตั๋วสุ่มจี้นะ แต่เราเห็นข้อ3ไหม แพ็คสุดคุ้มครับแสดงว่าอาจจะมีขายลูกบากเลือกวัตถุดิบก็ได้นะครับนะ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าจะขายอะไรนะครับแต่ผมบอกเลยนะว่า อีเวนต์นี้ไม่ต้องทำครับเอาเพชร ไปลงทุนกับอีเวนต์จี้เลหลังนะครับนะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ login พิเศษนะครับได้ขนมไหว้พระจันทร์นะ ก็เอาไปแลกของได้นะครับ แลกตั๋วสุ่มจี้สุดฮิต ก็ถือว่าโอเคนะถ้าได้ถุงมือไททันหมวกสงกรานต์หรือว่าลูกบอลสีทองนะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ แล้วก็แลกแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับมีมูฮุนด้วยนะครับเลอบังเฟดไว้วัตสันนะ ดีที่สุดก็2ตัวบนนะครับมูฮุนกับเลอบังนะ อยากได้มูฮุนครับขอได้ไหม แล้วก็แลกลูกบากแบบเลือกแสงได้นะครับนะ แล้วก็สะสม1ใบเนี่ยแลก50เพชรได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ2อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ตัวละครเนี่ยไม่ต้องทำหรอกนะครับถ้าไม่ใช่สายสะสมนะ ให้เอาเพชรเนี่ยไปลงทุนกับอีเวนต์จี้นะครับนะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการแปลนยานนะครับ อย่าพลาดนะ นานๆมันจะกลับมาเลหลังนะครับถ้าพลาดไปอีกเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องรอนานขนาดไหนนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะอีเวนต์มันไม่มีอะไรมากมายนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการพักแหละนะครับพักผ่อนบ้างนะ หนักมาหลายอีเวนต์แล้วนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับนะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดได้นะครับปุ่มแดงๆนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับผมทุกคน